คลิปนี้ครับเรามาดู Option ที่น่าสนใจของ MG IM6 กันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ก็เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ ตัวนี้เขามากับกระจกที่เป็นกระจก frameless นะครับซึ่งกระจกรอบคันเนี่ยก็จะเป็นกระจก 2 ชั้นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะลดเรื่องของเสียงที่จะเข้ามารบกวนภายในตัวรถครับ แน่นอนว่ามากับตัวระบบไฟที่เป็น Full LED นะครับทางด้านหน้าด้านหลังครับรวมถึงตัวไฟ Daytime Running Light ด้วย นอกจากนี้ก็ยังทำงานร่วมกับตัวระบบที่เป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับ รวมถึงตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นปรับพับไฟฟ้านั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่ built-in มา ด้านบนครับยังเป็นในส่วนของตัวหลังคากระจกที่เป็นตัว panoramic นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการเคลือบเพื่อกันความร้อนถึง 2 ชั้นอีกด้วย มือเปิดประตูครับตัวนี้ก็จะซ่อนไปกับตัวรถเลยครับ ซึ่งมีฟังก์ชันพิเศษด้วยเพียงเราสอดมือเข้าไปนะครับ ตัวนี้ตัวประตูก็จะเปิดออกมาให้เองเลยครับ ล้ออลลอยขนาด 21 นิ้วครับในรุ่น Performance All Wheel Drive และล้อ 20 นิ้วสำหรับรุ่น Premium Two Wheel Drive ครับ ภายในก็ดีไซน์ได้เรียบหรูนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวคอนโซลหน้าที่เป็นวัสดุsoft touch ครับ ตัวนี้ยังมีการรองรับการชาร์จแบบไร้สายเป็น fast charge ด้วยครับ 50 วัตต์ ตัวเบาะนั่งครับเป็นเบาะนั่งที่ดีไซน์มาให้นั่งสบายเลยครับ รูปทรงจะคล้ายๆ ขนมปังนั่นเองครับ เพื่อรองรับสรีระการนั่ง แล้วก็จะมีความนุ่มด้วยครับ เบาะนั่งคนขับครับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง แล้วก็จะมีตัว lumbar support ติดตั้งมาให้ครับ ส่วนของผู้โดยสารเนี่ยจะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางครับ ซึ่งในส่วนของเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของการระบายความร้อน พร้อมกับระบบนวดของผู้ขับขี่ด้วยครับ หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 26.3 นิ้วเลยครับ และยังมีในส่วนของตัวหน้าจอกลางที่เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วติดตั้งมาให้ด้วย ระบบเครื่องเสียงครับติดตั้งลำโพงมาถึง 20 จุดครับ ซึ่งมีในส่วนของตัวลำโพงที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านบนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับเรื่องของระบบเสียงที่เป็นระบบ Hi-Res นั่นเองครับ ไฟ Ambient Light ที่ติดตั้งมาให้เนี่ยสามารถปรับเฉดสีได้ถึง 256 เฉดสีเลยครับ พื้นที่เก็บสัมภาระก็มีมากมายหลายจุดครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ารถที่จุได้ถึง 32 ลิตรครับ พื้นที่ด้านท้ายรถเนี่ย 596 ลิตร และถ้าเราพับเบาะไปแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มพื้นที่ได้ถึง 1,640 ลิตรเลยครับ เรียกได้ว่าด้านในเนี่ยถ้าพับเบาะแล้วเนี่ยทำเป็นที่นอนได้เลยครับ นอกจากนี้เขายังมีที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถเพิ่มเติมให้อีก 69 ลิตรนะครับ ฝาท้ายที่ติดตั้งมาก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบเตะเปิดอัตโนมัติด้วยนะครับ นอกจากนี้ภายในตัวรถก็ยังมีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เสริมมาครับกับ IM Mag Hub นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวแม่เหล็กตัวสมาร์ทโฟนของใครที่มีตัว magnet เนี่ยก็สามารถติดได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็น Option ที่น่าสนใจเพียงบางส่วนนะครับของ MG IM6 ครับ